เอาละนะครับก็ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ อ่าก็คือมีเพื่อนนะครับ ส่ง Steam Wallet มาให้นะครับ ให้มาเปิด ให้มาเจ๊งนะครับ ในวันนี้ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ วันเกิดผมเองนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขั้นแรกนะ ขอซื้อกุญแจก่อนนะครับจำนวนสามนะครับ กล่องนี้มีสามโอเค เดี๋ยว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 ซื้ออีกกล่องหนึ่งนะครับ อีกกล่องหนึ่งเป็นฟีนิกซ์โอเค ซื้อมาครบแล้วนะครับ ก็คือเพื่อนให้ Steam Wallet มาสิบดอลนะครับ หรือประมาณ สามสิบห้า บาทนะครับ คูณสิบเข้าไปก็ประมาณ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ผมเปิดสี่กล่องก็ประมาณ สามร้อยหกสิบ เพิ่มเองอีกสิบบาทประมาณนี้ครับผม มาร่วมสนุกกัน ขอบคุณมากครับสำหรับผู้อุปการะคุณในวันนี้นะ โอเคครับผม เปิดเลยดีกว่านะครับ ฟีนิกซ์ไว้หลังสุดนะครับ เราเปิดที่กล่องนี้ก่อนเลยนะครับ มันต้องมีมั้งครับของดี ครับ ก๊อก ก๊อกสิบแปด โอ้โห มากล่องแรกก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ เอาละครับก็เปิดไปกล่องที่สองเลยดีกว่า เปิดมาเยอะก็เจ็บมาเยอะนะครับ เฮ้ย ของม่วงมานะครับ เนเกฟ อือหือ อือหือ ผ่านการทดสอบภาคสนามนะครับ เอาฟีนิกซ์นะครับ มาขั้นดวงกันหน่อย หมุน <laughs> หมุน สามร้อยหกสิบ องศาแล้วกดครับผม เฮ้ย เห็นของม่วงผ่านไปนะครับ ของชมพู เห็นของแดงผ่านไปแวบๆนะครับ ยู เอส พี เอส นะครับ Guardian เอ้ย ดูใหม่นะ อันเนี้ย ใหม่เปล่า ผ่านการทดสอบภาคสนามอีกแล้วนะครับ กล่องสุดท้ายนะครับ <sighs> ทุกอย่างมันผ่านไปเร็วนะ กล่องสุดท้ายเนี่ยผมขอปิดตาดีกว่านะ ปิดตาแล้วกดนะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมไม่เปิดกล้องนะ เอาละ ผมจะหลับตาละ ไป ได้อะไรเอ่ย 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 โอ้โห ยังเจ๊งนะครับ ก๊อกสิบแปด อีกแล้ว มาครับ มารวมของในวันนี้กัน เปิดไปทั้งหมด สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วดูผลที่ได้กลับมานะครับ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ขอเช็คราคาสักครู่นะ ประมาณ สิบเก้า บาทนะครับ อ่ะ เนเกฟอีกอันหนึ่ง เนเกฟครับผม เนเกฟ เนเกฟเท่าไหร่เอ่ย โห แปดบาท อีก อีกอันนึง อีกอัน ชืบ อันนี้เท่าไหร่ สี่ครับ เจ๊งครับ ได้มา สามสิบกว่าบาทเอง ไม่ถึง สี่สิบด้วยมั้ง แต่ลงทุนไป สามร้อย ครับ จ้ะ โอเคครับผม ในวันนี้วันเกิดผมก็เจ๊งเหมือนเดิมครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วนะ ก็นอกจากบายจ้า เจ๊ง เจ๊งแน่นอน ไม่น่าเปิดเลย เพื่อนไม่น่าให้เปิดนะเนี่ย เฮ้ย บายจ้า